ดูเรื่องราวแปลกๆแล้วดูน้องใบตองก็ว่าแปลกแล้ว
เดี๋ยว ดิฉันไม่ได้แปลกขนาดนั้นแหม
<laughs> คุณทำหน้าตาเหมือนอึ่งดีผมตกใจ
ดิฉันลองเลียนแบบสัตว์ดู
เอาล่ะไปเที่ยวกันหน่อย
ค่ะ
นี่จะพาไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่
ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปปักหมุดกันเลยนะคะที่จังหวัดพังงา
ครับ
ท่องเที่ยวแดนใต้กันหน่อยที่
ค่ะ
ครับ
นี่ก็มีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย แห่งใหม่ที่ค้นพบก็คือกะปงเขาเรียกว่าเป็นแกรนด์แคนย่อนเมืองไทยนะคุณ
อืม อ๋อเหรอ
แกรนด์แคนยอนนี่ต้องไปอเมริกาเลยนะ
ไม่ต้องไปไกลขนาดนั้นบ้านเราก็มีความสวยงามค่ะเพราะอะไรเดี๋ยวจะให้ดูกันเพราะตอนนี้นักท่องเที่ยวจำนวนมากนะคะก็พากันไปชมความสวยงามตามธรรมชาติที่เรียกว่ากะปงแกรนด์แคนยอนเมืองไทย
ค่ะ
ครับ
อยู่ในพื้นที่หมู่3อำเภอกะปงจังหวัดพังงาค่ะนี่ไงคุณเป็นยังไงบ้างคะได้สัมผัสอย่างใกล้ชิด
อืม
แกรนด์แคนยอนเนี่ยเราอาจจะดูภาพแบบไกลๆมองจากมุมสูงใช่ไหมในนี้
ค่ะ
ใช่
เราได้ลงมาสัมผัสใกล้ชิดเลยนะคะคือสถานที่แห่งนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากการทำเหมืองแร่ในสมัยก่อนที่มีการขุดหาแร่ดีบุกในระบบเหมืองฉีดก็ทำให้มีกองทรายอยู่จำนวนมากพอเวลาผ่านพ้นไปถูกน้ำกัดเซาะก็มีการยุบตัวเกิดการพังทลายของหน้าดินตามธรรมชาติก็เลยกลายเป็นรูปร่างหน้าตาแปลกๆแบบนี้ค่ะ
ครับ
ซึ่งคุณชนะรู้ไหมว่าพื้นที่นี่เยอะมากนะรวมกันกว่า50ไร่ รวมๆเนี่ยนะคะก็จะมีลักษณะเหมือนภูเขาสูงต่ำไม่เท่ากันเป็นทางเดินเล็กๆลัดเลาะไต่ขึ้นไปตามสันเขานักท่องเที่ยวก็เลยชื่นชอบนะคะที่จะมาเที่ยวชมธรรมชาติแบบนี้ถ้าใครขึ้นไปบนยอดเขามองลงมาแล้วเนี่ยนะคะก็จะเห็นน้ำตกขนาดเล็กไหลลงมาเป็นลำธารขนาดใหญ่ทอดยาวเป็นจนสุดลูกหูลูกตาเป็นภาพที่สวยงามแปลกตาค่ะ
อืม ค่ะ
ครับ
เรียกว่าใครไปเนี่ยต้องอดใจไม่ไหวแชะภาพกลับมาแน่นอนนะคะ
อืมโอ้โฮสวยนะ
โอ้
แน่นอน
ไปถึงนี่อยากจะนอนแช่น้ำตรงนั้นเลย
อื้อฮือ
แล้วก็อยู่นั่นเลยไม่ต้องมา
<chuckles>
<laughs> กลับมาสิโธ่
นี่คุณ โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนต้องบอกอย่างนี้พอฝนตกลงมาบางทีเมฆหมอกมันลอยต่ำใช่ไหมคะคุณมันก็จะได้ภาพที่สวยงามอีกแบบหนึ่งคือมันจะตัดกับทิวเขากับต้นไม้เขียวขจีคุณผู้ชมก็จะเห็นความอุดมสมบูรณ์แบบนี้ของต้นไม้น้อยใหญ่มีเฟิร์นป่ามีต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงพันไม้นานาชนิดเหมาะมากสำหรับคนรักธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นย้ำเตือนกันเลยค่ะใครอยากจะไปเที่ยวกะปงแกรนด์แคนยอนไปได้นะคะขับรถยนต์ไปเองค่ะ
ครับ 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 อา
ขับจากตัวอำเภอกะปงเนี่ยไปทางตะกั่วป่าประมาณ15 กิโลเมตร
อืม
ครับ
เท่านั้น
ค่ะ
ใช้เส้นทาง3002นะคะคุณผู้ชมไปให้ถูกเส้นทางนะไม่ถูกในลงนะ
เออ
อืม
พอไปถึงบ้านสะพานเสือมีป้ายบอกชัดเจนเลยค่ะว่ากะปงแกรนด์แคนยอนไทยแลนด์
ครับ อ๋อไปให้ถูกแกรนด์แคนยอนนะบางคนใช้
อ๋อ
GPS ไง
ใช่
search ไปแกรนด์แคนยอนโอ้โฮขับไปอเมริกาเลย
ต้องซื้อตั๋วอะไรกันไปอีก
เดี๋ยวๆกว่าจะขับไปถึงอเมริกามันต้องคิดได้แล้วว่าหลง
<laughs> ก็ search ใน GPS ไง
โธ่ คุณ
และ
กลัวไปไม่ถูก
ตายแล้ว
ต้องระบุด้วยว่าพังงาค่ะถึงจะถูกนะคะ
เอาล่ะ